สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต่ายนะคะ จากเพจอีซูซุต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะต่ายมาส่งมอบรถให้กับพี่อนุกูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือคันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเท้าความก่อนนะคะ พี่อนุกูลเนี่ยมีไปทำเรื่องเอ่อกับที่อื่นเอาไว้นะคะ อยู่ประมาณ สองสาม ที่ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะคะ ก็คือไม่จบนะคะ ก็คือเคสนี้เนี่ยพอมาถึงต่ายเนี่ยก็คือทำจบเลยในม้วนเดียวนะคะ แต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้ไม่ได้จบตามโปรนะคะ มีปรับเงื่อนไขนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็จะเคลียร์กันไว้แล้วแหละตั้งแต่ที่ลูกค้าทำเรื่องจองแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยต่ายก็จะพามาดูรถตัว Spacecab S นะคะ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางทางต่ายนะคะ ทางเพจของต่ายเนี่ยมีจัดโปรเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใช้ใช้เงินผ่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ โอเค แดดร้อนอีกแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดูรถคร่าวๆนะคะ พาเดินดูรถคร่าวๆนะคะ รุ่นนี้เนี่ยตัว หนึ่งจุดเก้า S นะคะ เราจะมีทั้งหมดสองสีนะคะ มีสีขาวกับสีบรอนซ์เงิน ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา รุ่นนี้เอาใหม่ รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ทั้งธรรมดาทั้งออโต้เนี่ยมีทั้งสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยก็คือเพิ่มค่าสี เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะตัว หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ธรรมดานะคะ ไต่จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อน แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ โดยที่อุปกรณ์ทุกอย่างไต่มีให้ครบเลยนะคะ พวกประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันสาดกระบะไลเนอร์นะคะ พ่นกันสนิมเคลือบสีนะคะ ล้อแม็กนะคะ พร้อมจัดทรงให้นะคะ ฟิล์มที่ต่ายให้เนี่ยต่ายก็ให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ มีการรับประกันทั้งหมด สิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็พวกลายนง liner พวกนี้นะคะ ต่ายให้เป็นงานแท้ทั้งหมดนะคะ มีการรับประกันให้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ล้อแม็กนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด ลายนะคะ ไม่มีเก็บเงินเพิ่มนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยว่าอยากได้ลายไหนนะคะ พร้อมจัดทรงให้นะ แล้วก็มี มีค้ำท้ายให้ด้วยนะคะ มีค้ำท้ายแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ถ้าเกิดว่าเงินเดือนไม่เยอะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เงินเดือนแบบบางคนแบบเงินเดือน เก้าพัน จะออกได้หรือเปล่าออกได้นะคะ คันนี้เงินเดือน เก้าพันสี่ร้อย นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดูภายใน ต่ายพาเดินดูภายในนะคะ นี่ค่ะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ กุญแจเป็นกุญแจไขสตาร์ทแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนแบบนี้นะคะ ไม่ได้เย็บด้วยหนัง แล้วก็ไม่มีปุ่ม multifunction นะคะ ไม่มี cruise control นะ เพราะว่าเป็นตัว S เนาะ เป็นรุ่น standard นะคะ เป็นมีวิทยุแบบดินเดียวแบบนี้ให้นะคะ สามารถอัปเกรดได้นะคะ จะไปใส่เป็นจองานแท้รุ่น แอล ดี เอ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ รุ่นนี้เรามี Airbag ให้ทั้งหมด สอง ลูกนะคะ ฝั่งคนขับ หนึ่ง ลูก ฝั่งคนนั่ง หนึ่ง ลูกนะคะ นี่ค่ะ นี่ เป็นรุ่น Smart Cab แบบนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับหัวใจนะคะ พี่ค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ รุ่นนี้ก็จะมีทุกตัวแหละค่ะ จะมีเครื่องมือแม่แรงให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะ นี่ค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เราจะไม่ได้มีไล่ฝ้าให้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เป็นตัว standard นะคะ จะไม่มีไล่ฝ้าให้ แต่ถามว่าไล่ฝ้าเนี่ยสามารถติดเพิ่มได้หรือเปล่า ติดเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแรงเลยนะ ตัวไล่ฝ้าเนี่ยน่าจะต้องติดเพิ่มอยู่ราวๆแบบ สามหมื่น กว่าบาทเลยนะคะ เฉพาะเฉพาะเส้นไล่ฝ้า แล้วก็มันมันเหมือนมันจะต้องเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนกระจกทั้งแผงอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งจุดเก้า S หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ธรรมดานะคะ จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่างวด แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ใครรีวิว
เต๋ไป
อันนี้พี่อนุกูลนะคะ แดดร้อนจังเลยค่ะพี่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยรีวิวให้ต่ายหน่อยค่ะพี่
เอาแบบไหนดีแบบ ผมว่า
เอาเอาค่ะ เอาความประทับใจตัวสูงจังเลย
ผมประทับใจคือศูนย์ศูนย์ดีมากเลยครับเพราะว่าผมโทรมาแป๊บเดียวเขาติดต่อกลับอย่างไวเลยครับ
อืม
แล้วเหมือนกับว่า ผ่านง่ายอะครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ผ่านได้หมดนะครับ
อ๋อ อันนี้
แต่ขอให้มาติดต่อทางเจ๊ต่ายครับ
ทางเจ๊ตา
มาคุยดู
<laughs> ค่ะ แล้วแล้วอันนี้พี่พี่ทำสินเชื่อเอาไว้ หมายถึงไปทำเรื่องเอาไว้กี่ที่อะคะ
ผมไปทำมาสองที่ครับไม่ผ่านเลย
อืม
เลยมาปรึกษาน้องน้องบอกว่าให้ไปเซลล์คนนี้ เซลล์พี่ต่ายผมก็เลยลองมาดู ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะผ่านครับ
อ๋อ <laughs> โอเค โดยรวมก็คือพอใจนะคะ
พอใจมากเลยครับ
โอเคค่ะ ยังไง
ถูกใจมากเลย
ฝากแนะนำลูกค้าให้ด้วยนะคะ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นรีวิวนะคะที่ที่ช่วยให้ลูกค้ารีวิวให้กับการทำงานของต่ายนะคะ รีวิวทุกอย่างเป็นรีวิวจริงนะคะ ไม่มีจ้างหน้าม้าอะไรใดๆนะคะ ยังไงฝากโปรโมชั่นแล้วก็ฝากเพจของต่ายเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ ที่หารถเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ลองลองเปิดใจทักมาหาต่ายได้นะคะ เดี๋ยวต่ายดูแลให้นะ วันนี้เดี๋ยวต่ายต้องไปถ่ายรูปส่งมอบรถกับลูกค้าแล้วนะคะ ยังไงขอบพระคุณทุกท่านมากที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ขอบพระคุณมากจริงๆ วันนี้ต่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ